ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดกล้วย ตัดกล้วยกันนะครับ กล้วยนี่มันสุกแล้วครับพี่น้อง
เริ่มสุกนะ
นั่นดิ นั่นดิ สุกกัน
สองสามหน่วยเนี่ย
เออ ก็นั่นล่ะ แถวมันสุกมันไหนซั่นน่ะ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ดิ นี่ กล้วยสุกคาเคียครับพี่น้อง หรือสิให้นกกระจอกมากินก่อน
กินแล้ว
เออ นกเอี้ยง นี่ เอา ฮึบ นี่
เออ
มีดเข้ามาก มีดคมมาก
ตัดกล้วยก็บ่ขาด กล้วยเลย
กล้วยหน้าแล้งครับ กล้วยหน้าแล้ง วันนี้ลำต้นมัน เขาจะเอาไปฟักให้งัวได้ครับพี่เนี่ย ไปเป็นอาหารงัวแล้ว สางใบแห้งๆ ออก เอาลำต้นมันไปฟัก ไปยำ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  แล้วก็คลุกกับฮำ คลุกกับรำข้าวครับ แล้วเอาให้งัวกิน งัวมัก เป็นการขุนงัวไปอีก ต้นทุนต่ำ แบบบ่เสียของ พี่น้อง ได้ประโยชน์ทั้งสองทาง ทางหนึ่งกับทางคน คนกินหน่วยครับ อีกทางหนึ่งกับทางงัว ปศุสัตว์กินต้น งัวสามตัวอิ่มเลยครับนี่ ต้นกล้วยเดียวนี่ อันนี้คือค้างบักถั่วครับ ค้างบักถั่วฮ้าง เอามากองไว้ข้างกอกล้วย เพิ่นสิเอาต้นกล้วยเพิ่นเอาบ่ได้ ก็ต้องเอาออก ต้องเคลียร์ลิง ต้นนี้เอาไปแล้วเด้อครับ สองเครือ พวกนี้ นั่นอีกเครือหนึ่ง นี่อีกเครือหนึ่ง แต่ว่าเอาไปแล้ว เอาไปแล้วเครือหนึ่ง สามเครือ สี่เครือแล้ว พี่น้อง อันนี้เขาสิเอากล้วยนี่ไปแขวนไว้ครับ เอาไปแขวนไว้ เอาไปขาย